เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะครับ เห็นอิชิดะเรียงกันขนาดนี้ผมจะมารีวิวอิชิดะตัวใหม่นะ นั่นก็คือตัวนี้เลยตัวกลาง พันปี ฟูบิง พันปีฟูบิงมันเหมือนกันไหมมันเป็นช่วงเวลาเดียวๆกันเลยนะ ไล่ๆกันเลยแหละ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับ ว่าตัวนี้มีดียังไง เป็นตัวใหม่ที่ค่อนข้างแรงมากด้วย แล้วก็ประโยชน์ครบเครื่องนะฮะ อิชิดะตัวนี้เป็นสังกัดมนุษย์กวินซี่นะฮะ มี SP สูงถึง 852 ซึ่งสูงมาก แล้วก็มี critical สูงถึง 384 โอ้ จะสูงไปไหน สูงไปไหนในทิศ ผู้สังหารยมทูตนะฮะ แล้วก็หัวหน้าหน่วย ไม่ใช่สาย PVP แต่ว่าผู้สังหารนี่เหมาะกับ PVP มาก ไม้ตายไม่ติดสถานะอะไรเลยนะฮะ ไม้ตายแล้วก็ทุกการโจมตีนะ ไม่มีสถานะอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่จำเป็นต้องมีสถานะหรอก เพราะว่าเขาแรงมาก ลดคุณทามธาตุโจมตีแรง 12% เป็นลิงก์นะอันนี้ ตัวใหม่ๆนี่เลือดเยอะเนาะ skill passive นะครับจำนวนดอกเด็กฉุกเฉินบวก1ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเมื่อเข้า field อันนี้ก็ถือว่าดีนะ บางคนไม่ต้องเสียเวลาไปเบิกเนตรเอาเนาะ แล้วก็เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรงคือโจมตีกว้างขึ้น เหมือนกับเอา ability มาอยู่ใน skill passive เลย ability นะครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 40% เดี๋ยวผมขออนุญาตดูพลังโจมตีปกติ โอ้ค่อนข้างที่จะธรรมดานะ เพิ่ม 40% ก็แรงขึ้นมานิดนึง เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง 60% ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12% เมื่อพลังกายเต็มนะครับ เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 20% Ability นี้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่า <coughs> ถ้าเขามีดูดเลือดอะจะดีมากเลย มีอันไหนที่ว่าเพิ่มเลือดอะจะดีมาก แต่อันนี้ไม่มีไง เสียดายนิดนึง แล้วก็ที่ว่าเขามีประโยชน์นะฮะ ก็คือเขา drop น้ำหอมเล็ก น้ำหอมใหญ่ แล้วก็ drop หยาดน้ำไปในตัว ซึ่งหยาดน้ำไม่ใช่ 17% นะ แต่เป็น 30% เลย drop ค่อนข้างเยอะฮะ เยอะมากๆครับ มีฮิตถ้าโจมตีแรงบวก1ด้วย ฮิตถ้าไม่ตายบวก1คือค่อนข้างแรง แต่ก็สู้อิจิโกะไม่ได้นะ ตัวที่มารุ่นเดียวกันนะ แต่ว่ามีประโยชน์กว่า มีประโยชน์เยอะกว่า แล้วก็เป็นตัวที่แรงพอสมควร มี ulti ที่แรงด้วยนะ ทีมปาร์ตี้นะฮะ ทีมปาร์ตี้ตัวละครสีเขียวเพิ่มจะแรงขึ้น 20% อีกอันนึงก็เป็นการโจมตีมุดดินและโจมตีศัตรูแข็งแกร่ง ในด่านน้ำหอมใหญ่ แข็งแกร่งที่เราต้องใช้สถานะถึงจะโจมตีมันได้นะ แต่ว่าอันนี้ ไม่มีแต่มีเป็น ability แทนนะ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นคร่าวๆของตัวนี้กันนะครับ จัดไป โอเค การเล่นคร่าวๆครับ ยิงรัวฮะ ธนูของเขาคือยิงรัวมาก เห็นไหมฮะ ยิงรัวไม่ได้ยิงดอกเดียวนะ แต่ว่ายิงไป10 ดอกเลยในการยิงครั้งเดียว ต่อไปเป็น skill หนึ่งฮะ ท่าหนึ่ง ท่าสองครับ ท่าสองเป็นแบบติดตามนะฮะ อย่างหนึ่งที่ผมบอกว่ามุดดิน อันนี้ผมพูดผิดนะ จริงๆมันเป็นทะลุกาดนะ ทะลุกาดและโจมตีศัตรูแข็งแกร่งนะต้องขออภัยด้วยครับ มันไม่ได้โจมตีมุดดิน แต่เป็นทะลุกาดแทน นะครับ ก็แรงอยู่ในระดับหนึ่งนะ อันนี้ไม่ได้อัพอะไรเลย อัพแค่น้ำหอม แล้วก็มี เบิกเนตรนิดหน่อย ผมได้มา3ตัวนะ อิชิดะตัวนี้ก็เลยเบิกเนตรไป3อย่างเลย SP ตีธรรมดา แล้วก็ critical นะ ไปดูไม้ตายกันครับ มีก้อนเมฆด้วย ตัวใหม่นี้ไม้ตายวิวค่อนข้างสวยอยู่นะ โดยส่วนตัวผมว่าตัวละครสาย SP ที่ตีไกลมันได้เปรียบนะ มันปล่อย auto ได้ค่อนข้างดี แล้วอิชิดะตัวนี้ก็มีแบบติดตามด้วย คือมันครบเครื่อง ผมว่าโอกาสตัวละครใหม่ๆมันจะมีแบบติดตาม มีเกาะแบบเนี้ย ผมว่ามันแบบดีเลยแหละ <laughs> ครบเครื่องกว่านี้เลยแหละ อยากรู้เหมือนกันว่าตัวต่อไปมันจะออกตัวละครแบบไหนมาแล้วมี ability ที่อลังการแบบไหนอีก <laughs> เพราะผมรู้สึกว่า มันยิ่งออกใหม่มันยิ่งแบบโอ้แข็งแกร่งเกินไปอ่ะ ประมาณนี้ แข็งแกร่ง มันจะแข็งแกร่งไปไหนนะผมยังไม่เข้าใจ ผมได้มา 3 ตัวฮะ ซึ่งผมก็เปิดช่องไปแล้ว 3 อัน ซึ่งผมเอา SP Critical แล้วก็ ATK นะ ของก็ใส่ปกติเลยฮะ ของก็ใส่เน้นไปทาง SP ฮะ ใส่เอื้อ ability ของเขา ลิงก์ก็เป็นพวกลด cooldown เอ้ย ลด cool time นะ ลด cool time นะ แต่อันนี้ผมจะบอกไม่ค่อยละเอียดนะ เพราะว่าตัวละคร ของใครมันก็บางคนก็มีตัวละครไม่ครบนะ ลด cool time ใส่แบบคร่าวๆให้ดูก่อน ถ้ามี 14% ใส่ 14% ไปดีกว่าฮะ ถ้ามีแบบลิงก์ตัวเก่าๆประเภทที่ว่าลด cool time ถ้าโจมตีแรงเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรงอันนั้นน่ะดีเลย ผมสนับสนุน แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกดาวแดงนะ ถึงจะมีลิงก์แบบนั้นนะ ของก็ใส่ไปทางเน้น SP ก็ได้ ถ้ามีแบบ ตัวที่ว่า SP แรงๆนะ ใส่ไปทาง SP ใครไม่มี SP ก็เน้นไปทางCritical ก็ได้ฮะ มี Critical 1 อัน แล้วที่เหลือก็เป็น SP อันนี้ก็จะโอเค อัตราฟื้นฟู ถ้ามีอะไรที่ดีกว่านี้ก็ใส่ดีกว่า แต่ถ้าเราไม่มีอัตราฟื้นฟูก็ถือว่าดี ของ ID นี้ผมมันไม่ค่อยครบเครื่องเท่าไหร่ไง มันไม่ค่อยครบเครื่องในสังกัดมนุษย์ควินซี่ มันค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกน้อยอยู่ เอ้า เองไม่ใช่สังกัดควินซี่เลยทำไมกางเขนใช้ไม่ได้ มันยังไง เพิ่มมากสุดยังได้แค่800เองอะ เพราะว่าของไม่ค่อยมีนะ ครับ ยังไงถ้าใครได้ก็ลองไปเล่นกันดูครับ ตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะ แนะนำให้อัพน้ำหอมแบบเยอะๆไปเลย 15 หรือไม่ก็ 20 ไปเลย เพราะว่าประโยชน์มันครบเครื่องครับ มันได้ครบอะ มันได้ครบอะ ทั้งหยาดน้ำทั้งอะไรอะ มันครบเครื่องที่สุดเลย ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านที่กดเข้ามาดูในวันนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ